สตูลมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้มาก็มานั่งแหมะเหมือนเดิมนะคะ ลูกสาว นั่งแหมะเฝ้าแม่ มีการเขี่ยหางพี่ทองแท้ เขี่ยหางพี่ทองแท้อ่ะ พี่ทองแท้หนูขอเล่นหางหน่อยเงยหน้าหน่อยสิลูกสตูล เงยหน้ามาหากล้องหน่อยเร็วคนสวยเร็ว เร็ว อ่ะหนูขอแต่งตัวก่อนค่ะ แม่ไปให้คนอื่นทักทายพ่อพ่อแม่ FC เลย อันนี้พี่ทองแท้กับทองไพลินนะคะ ทองแท้นี่มานั่งจอบใครมานั่งจอบสายฟ้า พี่สายอยากกินเยอะนะลูก ฮะ เริ่มจะอึไม่ค่อยออกอีกแล้วนะเราเนี่ย แม่กิ่งโกยท้องให้นะคะ ยาก็ยังให้กินอยู่ทุกวันอยู่นะคะแล้วก็โกยท้องให้มันจะมีก้อนอื้อแข็งๆอยู่เขาน่าจะเอาอันนั้นน่ะยังไม่ออกเนาะ เขาก็เลยดูหงอยๆไปนิดนึงแต่จะพยายามโกยท้องให้เขาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเป็นแมวที่กินเก่งมากเขาอะ กินเก่ง งับงุบงับ วันนี้แม่กิ่งก็พาลูกๆมาในงานตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิมค่ะ ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิม แต่ละคนแต่ละคนทองมาอยากออกเหรอคะลูก ไม่ให้ทองมาออกนะไม่ออกไม่ออกให้แม่ทองมาออกคนเดียวพอ พวกหนูไม่ต้องออกลูก อ๋ออยากออกเหรอครับคือทำหน้าทำตาเรียกแม่อ้อนแม่ทองอินนะคะ เขาจะเป็นสไตล์นี้แหละ สไตล์ชอบทำหน้าตาออดอ้อน แล้วก็เรียกแม่ แต่ละคนก็จะมีมุมน่ารักของแต่ละคนแต่ละคนไปนะคะ ไม่ออกนะคะลูกสตูลก็ยังไม่ต้องออกนะรู้ไหม แม่อีกดีกว่าแม่ ลูกสาวพ่อพ่อแม่ FC อ่ะนั่งคุยกันหน่อยแม่นั่งไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ถ้าแม่นั่งนี่นางจะไม่นอน นางก็จะมาเดินแมะติดแม่ดูทำหน้าดูทำหน้า <laughs> ดาราหน้ากล้องเนี่ย ดาราหน้ากล้องดาราประจำช่องค่ะ พ่อแม่เข้ามาดูดูด้วยนะคะในทุกๆวันค่ะ เข้ามาดูหนูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะใช่ไหมลูก กดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยค่ะจะได้มีผู้ติดตามมาเข้ามาดูพวกหนูเยอะๆ และอย่าลืมสนับสนุนพวกหนูด้วยนะคะ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดขอบคุณให้หน่อยนะคะ สนับสนุนอุดหนุน เด็กๆตระกูลทองได้ค่ะ เมื่อวานนี้ลงสินค้าไปก็ยังไม่มีท่านใด สนับสนุนสั่งสินค้ามาเลยนะคะยังไงก็ สนใจสินค้าของบ้านเราก็สั่งสินค้าได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นค่าอาหารค่าทรายแมวแล้วก็ ต้องเตรียมเดี๋ยวสิ้นเดือนก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ค่ะสำหรับบ้านเราเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆยังไงก็สนับสนุนอุดหนุนได้ค่ะเพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่มีรายได้อย่างอื่นนอกจาก ขายของตรงนี้แหละ ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้าง แต่เราก็ต้องขายค่ะเพราะว่าเรามีสินค้าอยู่แล้ว ใครเกเรกันอีกลูก เดี๋ยวไปดูว่าใคร วันนี้พี่ทองก้อนช่วยแม่กำลาบน้อง คนไหนเกเรเขาก็จะเดินไปกำลาบนะคะ แม่กิ่งก็ต้องอุ้มเขามาบอกพี่ทองก้อนไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จัดการเอง เขาเป็นแมวที่น่ารักมากเลยนะคะสำหรับพี่ทองก้อนเนี่ย ส่วนมากเขาจะกำลาบพวกกลุ่มเสือทั้งหลายนั่นแหละ กลุ่มเซตของหกเสือ ที่เขาคอยช่วยแม่กำลาบ อ่ะคนสวยนางพญา นางพญายังนั่งอยู่เหรอลูก ฮะ นางพญาน้อยของแม่เนี่ย ขาป้อมๆสั้นๆนะคะ แต่เก่งทุกอย่าง แม่สายลุงหน่อยทักทายแม่สายลุงหน่อยสายลุงอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอยู่ข้างบนเดี๋ยวอยู่ข้างล่างค่ะเขา หน้าตาเขาน่าสงสารนะคะสำหรับความรู้สึกของแม่กิ่ง จริงๆน้องก็สบายดีนะคะแต่น้องเป็นหน้าตาแบบนั้นเอง แล้วก็กิริยาอาการของเขาอ่ะเขาก็จะเป็นแบบ นิ่งๆไม่ยุ่งสุงสิงอะไรกับใคร พากันนั่งจอบอะไรอะลูก ฮะ อะนำชัย นำชัยเข้าไปทำอะไรในนั้นอะลูก ฮะ นอนเล่นในกรงอะลูกนอนเล่นในกรงไม่วุ่นวายแม่ เมื่อคืนก็ไปนอนเบียดแม่อยู่นั่นนะคะ คนอื่นนอนเขาก็นอนห่างๆนะคะแต่นำชัยเขาชอบมานอนเบียดแม่ติดตัวกับแม่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นำพาเขาก็จะนอนอยู่มุมของเขาได้สตูลเขาก็จะนอนอยู่มุมของเขาได้ แต่กับนำชัยเนี่ยเขานอนอยู่ห่างบนหัวแม่แต่พอแม่เผลอให้มีที่ว่างข้างตัวไม่ได้เขาจะต้องขยับมานั่งมานอนเบียดอยู่ติดกับตัวแม่เลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาขาดความอบอุ่นเนาะ เหมือนขาดความรักความอบอุ่น พอเขาได้มาอยู่กับแม่เขาก็ เหมือนกับต้องการความอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทั้งๆที่เราก็อบอุ่นด้วยกันทุกวันกอดกันทุกวันนะคะอุ้มกันทุกวัน วันนี้นำชัยกินยาแล้วครับ กินยาเสร็จแล้วครับเช้านี้ครับ ทองเต็มจะไปไหนลูก เดี๋ยวพาไปดู ลูกๆโซนหลังบ้านกันนะคะ ปลาสตูลนำทางไหม นำทางไหมลูก นี่แม่มานอนมุมนี้แล้วค่ะเขา ทำไมลูก อาเคนตาอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ไม่นอนเปเหรอลูกฮะ วันนี้ไม่นอนเปอยู่ข้างบนเหรอทุกทีเวลาแม่ออกมาก็จะต้องตาม จะหนีไปนอนเปอยู่ข้างบนนะคะหนีความวุ่นวาย นี่ได้ยินเสียงแม่พากันมาละ แมวส้มทั้งหลาย หนุ่มๆแมวส้มที่น่ารักทั้งหลายสองพี่น้องพี่ทิวกับพี่ทองเอกแล้วก็ชองนะคะ นี่แมวเปิดก็มา ทองกวาว ทองสร้อย ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้ต้องตามมา อาถุงทอง ถุงทองไม่สนแต่งตัวอยู่ข้างบน อาตามแม่ใหม่ลูกทองสุก จ๋าจ๋าจ๋า กระโดดเรียกแม่ตามแม่อยู่นี่แหละ ป้าไปดูสวนหย่อมกันป้าใครอยู่ข้างนอกบ้างป้าตาม นำทางนำทาง นำโชคอยู่ไหนครับอุ้ยอาหนุ่มตู้ตาเนี่ยช่วงนี้ เป็นมุมที่เขาชอบนะคะมุมนี้แล้วก็ข้างบนนี้ ที่แม่ปูเบาะให้เนาะ นอนเกือกกิ้งอยู่ข้างบนแล้วก็นอนที่เบาะลงมาลูกลงมาเร็ว หอมกันกับพี่ทองสุกหอมกันหอมกัน ไปไปไป ยืดตัวก่อนแม่ขอยืดแข้งยืดขาก่อนหนูนอนนาน หอมกันกับหลุยด้วย กลุ่มนี้เขาก็ถูกกันดีนะคะ นี่เห็นไหม พอแม่เดินออกมายังไม่ทันถึงพวกเขาชิ่งมาก่อนละ นี่สองพี่น้องเขาหลุยกับลิซ่านะคะ เห็นตาแป๊บๆทองเอกเล่นอุโมงค์ เล่นอุโมงค์กันคึกคักคึกคัก สองพี่น้องวิ่งสลับขั้วกัน เกือกกิ้งที่โอ่งอะลูก แล้วใครอยู่ข้างบน มีใครอยู่ข้างบนลูกอ๋อแม่เขาก็อยู่นี่แม่เขาก็ไม่ได้อยู่ข้างบน แม่ลูเซียนะคะ ลูเซียหลุยลิซ่า โชคดีนะคะว่าส่วนใหญ่กลุ่มข้างหลังอ่ะจะเข้ากันได้หมดเนาะ จะมีที่เข้าไม่ได้ก็คือมีแค่ทองซับแค่นั้นนะคะ มีแค่ทองซับที่เข้าพวกไม่ได้ แต่ทองซับเขาก็ยังเข้าได้กับกลุ่มของแม่ลูเซียนะคะแล้วก็นำโชค เขาก็อยู่ด้วยกันได้แต่ว่ากลุ่มห้าพี่น้องก็ต้องเข้าไปในบ้านถ้าเวลาทองซับออกมาก็จะสลับจับขั้วกันเหมือนแบบนี้ค่ะ อาจ๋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 า คนสวยอ้อนแม่แม่ ว้าย <laughs> ว้ายอ้วนของแม่ ฮะ โอ้ย ถูไถถูไถ มีความสุขกันซะเหลือเกินพวกหนูเนี่ย เวลาที่กำลังใจของแม่กิ่งอย่างหนึ่งที่ว่าแม่กิ่งเหนื่อยๆแล้วก็ มันรู้สึกหายเหนื่อยก็ตรงไหนตรงที่ได้เห็นพวกเขามีความสุขเนี่ยค่ะ พอเราเลี้ยงเขาเราเห็นพวกเขามีความสุขมันก็เป็นพลังใจให้กับแม่กิ่ง เราก็อิ่มเอมใจนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเจ็บป่วยหรือ อะไรพวกเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่สบายใจเราเป็นทุกข์ แต่ถ้าพวกเขามีความสุขอะสนุกสนานเล่นกันอย่างเงี้ย เราก็จะมีความสุขค่ะ ดูเขาดูเขาเขาอ้อนแม่ <coughs> แต่ละคนแต่ละคน แต่ละคนก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปนะคะมุมใครมุมมันเนาะ แกล้งอะไรน้องอะลูก ทำอะไรทำอะไรดู แกล้งน้องน้องก็ยอมนะคะที่อยู่ด้วยกันได้เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องๆเขายอมทองเอก น้องไม่สู้ถ้าคนไหนที่สู้นั่นแหละคือเขาจะเข้ากันไม่ได้ก็คืออย่างทองซับ เวลาเขาแกล้งอ่ะ นี่ก็วิ่งไปวิ่งมา ช่องกระโดดเสียงดังอะลูก ช่องกระโดดเสียงดัง เอามาน้ำโชคออกมาสิลูกแอบมองแอบมองอยู่ตรงนั้น สลับสับเปลี่ยนมาโชว์ความอ้อนให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นนะคะ ดูแต่ละคนสิ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้หลงรักพวกเขาได้ยังไง ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่พวกเขาอยู่กันมา 5-6 ปีเนาะ ก็ไม่มีใครเป็นอะไรทุกคนแข็งแรงดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ฉีดวัคซีนพวกเขาด้วยค่ะ เราได้ฉีดวัคซีนให้พวกเขาทุกปีทำให้ร่างกายพวกเขาแข็งแรง แล้วก็เหมือนกับพวกเขาก็คุณภาพชีวิตดีสบายอกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่างอื่นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นี่แหละก็ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ FC ช่วยเมตตาเวลาที่แม่กิ่ง ขอความเมตตาฉีดวัคซีนให้กับลูกๆพ่อพ่อแม่ช่วยเหลือมาถึงทำให้พวกเขาได้ฉีดวัคซีนกันพวกเขาถึงได้แข็งแรงใช่ไหมคะสาวน้อย ฮะ ฮะสาวน้อย เดี๋ยวทำหน้า <laughs> ทองสร้อยเอ้ย ทองสร้อยปอกคอแดงทองกวาวปอกคอสีชมพูนะคะทองกวาวอาจจะตู้ตากว่าทองสร้อยหน่อยนึง แต่คนเนี้ยเขาชอบคล้ายๆทองเอกอ่ะ ชอบมาเกาะไหล่แม่ให้แม่อุ้มชอบมาอ้อนให้แม่อุ้ม น้ำโชคอยากนั่งบนหลังโอ่งมั่งเหรอลูกอยากนอนบนหลังโอ่งโชว์มั่งอ่ะพี่ทองสุขผมขอนอนหน่อยได้ไหม ขอผมนอนหน่อยได้ไหมพี่ทองสุข แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ กลับเข้าไปดูในบ้านกันว่า จะเป็นยังไงกันมั่ง พอกลับเข้ามาในบ้านก็เนี่ย พากันมาอยู่โซนท้ายๆรอแม่อีกตามเคย ตุตะตุตะแต่ละคน สตูนมานอนรอรับแม่เหรอลูกโอ้ยแม่ไปหาพี่ๆข้างหลังมา คนสวยคนสวยจะนอนแล้วเหรอคะ ทองมั่น ลูกแม่ทองมานะคะเป็นสาวที่ขี้อ้อน ที่พ่อแม่จะเห็นประจำนะว่านางขี้อ้อนอ้อนแม่เขา สาวน้อยตาโตของเรา กินอิ่มนอนหลับเล่นเสร็จก็เนี่ย นอนเอกเขนกสบายใจ ดูเขาทำดูเขาทำ ออดอ้อนน่ะเนี่ย เนี่ยออดอ้อนแบบนี้จะไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไง ดูซิดูซิ อันนี้จะอ้อนแม่หรืออ้อนพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยฮะ หนูอยากอ้อนพ่อพ่อแม่ FC เหรอคะลูก หนูชื่อทองมั่นนะคะลูกแม่ทองมาค่ะ หนูเด็กสมุทรสาครค่ะใช่ไหมก่อนจะมาอยู่กับแม่ใช่ไหม งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ